เจริญธรรมค่ะค่ะ
ชื่อสอนค่ะ มาจากชะอวด
ชื่อ โอ้มาไกลค่ะ
นครศรีธรรมราช ใช่ค่ะ
มาจากชะอวดแล้วก็มาค่ายพระไตรปิฎกเนี่ยกี่วันครบเลยไหม
ครบค่ะ
อ่าอยากทราบว่าเอ่อสภาวะธรรมในการที่มาค่ายพระไตรปิฎกครั้งเนี้ยค่ะ
ก็คือมีความตั้งใจก็คืออย่างแรกก็คือมาฟังธรรมะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ค่ายนี้เป็นค่ายกสิกรรม
ค่ะ
ไร้สารพิษก็คือตั้งใจว่างานไหนที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของการทำเกษตร
ค่ะ
ก็จะทำให้เต็มที่เท่าที่มีเวลาค่ะ แล้วก็ดีใจอีกอย่างก็คือได้มาพบหมู่มิตรดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ได้อะไรจากการมาค่ายครั้งนี้คะ
ก็มีจิตใจที่เบิกบานนะคะ ได้เรียนรู้ได้ คือได้ฝึกอ่าน ฝึกวาง แล้วก็ได้ฝึกสลายกิเลส
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้ววันนี้มาทำอะไรกันคะ เห็นหิ้วตะกร้า
อันนี้ตาม
ผักเต็มเลย
ตามพี่เขามาเก็บผักค่ะ เป็นผักกาดนาค่ะ
เก็บผัก อ๋อ ผักกาดนา
ที่ที่เลยแปลง
อ่า ขอดูหน้าตาอ่าคนกรุงเทพอาจหรือคนในเมืองอาจจะไม่รู้จักนี่นะคะ
นี่ค่ะ เป็นผักที่ขึ้นเองค่ะ ตามธรรมชาติค่ะ
อ่า
อันนี้เลยแปลงพ้นทุกข์ไปอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปเก็บกันมาค่ะยอด
ผักกาดนาแล้วอันนี้เอาไปแกงอะไรรู้หรือยัง
อันนี้กินสดก็ได้ กินแบบเอ่อผ่านความร้อนกินต้มอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
เมื่อกลางวันนะคะจะเป็นผักที่ใส่อยู่ในอ่อม
อ่าอ่า
ค่ะเพราะจำได้เพราะจำได้ว่ามีดอกแบบนี้
มีอ๋อดอกตุ้ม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 นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ย อ่า ค่ะ
ก็ถามพี่เขาพี่เขาเลยบอกว่าเอ่อจะเป็นผักที่มันขึ้นตามธรรมชาติ ก็ถามว่าแล้วมันฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์เย็นนะ พี่เขาบอกว่าก็มีทั้งสองอย่างนะ
อ่า
เออกินแล้วก็จะทำให้เป็นเหมาะกับเอ่อร่างกายใช่ปรับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะ
ปรับช่วงปรับ ค่ะ แล้วมีลงแปลงเกษตรกับเขาด้วยไหมคะ
แต่ว่า มีมีบ้างค่ะที่ตามตามไปที่ขุดคันอะไรเงี้ยค่ะ ขุดร่อง แล้วก็วางตัวยาฆ่าหญ้าของอาจารย์เนี่ยค่ะ ที่เป็นแผ่นพลาสติกคลุมคุมให้ความชุ่มชื้นค่ะแล้วก็กะดินที่มาโปะด้านบนนะคะ
อ๋อ อ่าค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ บ้างบ้าง แล้วก็มีส่วนที่ไปทำบาลายที่ต้นส้มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทำ
ขุดแล้วก็ใส่เศษเศษอาหารเศษผักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทำหลายจุดนะ แล้วได้อะไรจากการมาทำเกษตรบ้าง
ด้วย จริงๆจะบอกว่ามันเหมือนกับทำให้เราคือเหมือนกับคลายความทุกข์คือแบบมันจะแบบคือเมื่อไหร่ที่เราจะไปไปทำเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าสบายอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็แบบ
อืมอยู่กับธรรมชาติแล้วรู้สึกสบาย
ใช่ ใช่ใช่ก็พวกไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็
แล้วก็ได้ได้เหมือนกับที่อาจารย์บอกว่าเออมันยาคลายหนาวนะยาแก้แก้หนาวนะอะไรเงี้ยยานอนหลับนะอะไรเงี้ย
ได้ อ๋อ อ๋อ <chuckles> อ๋อ
เราก็คิดว่าจริงๆมันได้ทุกอย่างเลยมันคลายเครียดมันแก้เครียดอย่างเงี้ยค่ะเออค่ะ
อ๋อ อ่าค่ะก็ได้จริงๆอย่างที่อาจารย์บอก ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้หมดนะคะหน้าก็ยังไม่ค่อยเบิกบาน <laughs> ช่วงช่วงเป็นดีๆไม่ได้ก็เป็นหลุมๆเป็น เป็นลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ค่ะ ก็ยัง
อ่าก็ค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆนะขอให้เจริญในธรรมนะคะ
ค่ะ สาธุค่ะ สาธุขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
มีความรู้สึกว่ามาได้ฝึกตัวเองนะคะ มาเข้าหมู่อะค่ะ เข้าหาหมู่มิตรดี แล้วหมู่มิตรดีก็แบบว่าช่วยกันให้ปัญญานะคะ หมายถึงว่าให้ให้คือสภาวะธรรมที่เราติดใช่ไหมคะ หมู่ก็จะช่วยให้ชี้ขุมทรัพย์นะคะ แล้วจะทำให้เราแก้ปัญหาที่ที่เราติด คือเราคิดคนเดียวมันฝุ่นบังตามันก็ไม่ออกนะคะ
อืม
หมู่ก็ช่วยนะคะ แล้วก็ฝึกมาทำงานหมู่นะคะ มาเข้ากับหมู่ แล้วเราก็จะได้ความเบิกบานในการทำงานกับหมู่นะคะได้มิตรดี
อืมก็การรู้สึกว่าเราได้มิตรดีอืมค่ะ
ใช่ค่ะ รู้สึกมีความสุขแล้วทำงานก็ มันก็สำเร็จเร็วอะค่ะมันมันมันแบบว่ามันเป็นเป็นงานที่มันได้เนื้อได้น้ำนะคะเพราะคนเยอะ
ค่ะเพราะว่าหมู่ทำพร้อมกันนะเหมือนการเข็นกงล้อเนาะพอเข็นพร้อมกันมันก็เคลื่อนพร้อมนะไปทีเดียวแล้วเอ่อในในเรื่องการทำเกษตรเนี่ย
ใช่
ถ้ากลับมาในใจเรามัน สอนอะไรในใจเราได้บ้างไหมคะหรือยังไงคะ
เกษตรเกษตรก็เหมือนกับแบบว่ามันทำให้เราเห็นว่าคนเราเนี่ยเวลาจะจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยค่ะมันต้องมันต้องอาศัยปัญญาอาศัยความเพียรนะคะในการที่จะ
อืม
บำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตเหมือนในจิตใจเราเหมือนกันการล้างกิเลสมันก็ต้องอาศัย อาศัยความเพียรอาศัยปัญญาในการ
อืม
สู้กิเลสเนี่ย <laughs> ก็
นะก็
ค่ะ
ขุดดินอะไรก็ต้องอาศัยความเพียรใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะแล้วถ้าเราอาศัยปัญญามางานทุกอย่างมันก็จะสำเร็จได้ง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะเจริญ
เรากำลังทำแปลงปลูกฟักแมวค่ะ
ค่ะ แล้วได้สภาวะธรรมอะไรข้างในไหมคะ ใจเรา
ทำใจเราทำแล้วก็สบายได้เพื่อนมิตรด
เออี
เออเนี่ย
ค่ะได้เพื่อนได้ได้หมู่มิตรดี
ได้หมู่มิตรดีค่ะ
อ่าแล้วจิตใจผ่อนคลายสบาย
จิตใจก็ เบิกบานสบาย
ค่ะ
ดีใจที่ว่าหมู่มิตรีจะมารวมกัน
อืม
ค่ะ เพราะว่าเราเราสัมผัสได้ว่ามันจะมีพลัง
ค่ะ
เยอะค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็จะได้มา สารงานตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมเพื่อที่ว่าจะเผยแผ่ออกไปให้ ให้ทั่วโลกได้เห็นค่ะ
ค่ะ
งานกสิกรรมไร้สารพิษนี้นะคะเป็นเป็นงานที่ว่าจำเป็นค่ะ
ค่ะ
ต่อโลกในในอนาคตนี้แล้วใกล้อันใกล้นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ถ้าผู้ใดมีบุญก็เชิญศึกษาแล้วก็ทำตามก็จะได้ เหมือนกับว่าช่วยตัวเองได้ ในเรื่องการเป็นการกินกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะเหมือนเป็นแรงดึงเหนี่ยวนำโลกที่เขา
ค่ะ
เขวไปไกลแล้วค่ะ มีมีแรงอีกแรงหนึ่งดึงคอยดึงกลับค่ะ
อ่าก็คือทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนคนอื่นได้เห็นนะคะขอบพระคุณนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้หลายอย่างค่ะ คือตัวเองจากไม่เคยทำไปตรงนี้แต่ที่บ้านเตี่ยเตี่ยน่าจะมีสวนเยอะเลย แต่ตัวเองไม่เข้าไปแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเรียนหนังสือตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้เรื่องอะไร แต่พอเรามาสัมผัสตรงนี้โอ้มันยากเนาะมันยากแล้วมันละเอียดมาก ตอนที่อาจารย์ให้ทำแปลงเบิกบานเพลงสตรอเบอรี่อ่ะโอ้โหขนาดเราขุดตรงนั้นเรายังไม่ได้หนังดั่งใจค่ะ มันเป็นงานละเอียดแล้ว ต้องเก็บรายละเอียดทำให้เราเนี่ยมีสมาธิตั้งใจอะไรดีขึ้น แล้วก็มีจิตใจสภาวะธรรมที่บรรยากาศที่นี่มัน
ค่ะ
ธรรมชาติจริงๆ แล้วก็มันไร้สารพิษทำให้เรามีความนึกว่า เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปใส่กระถางบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ใส่เอาเท่าที่เราทำได้ค่ะ
อ่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรที่บ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วก็มาเรียนรู้วิธีลดกิเลสล้างกิเลส การตั้งศีลอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องกสิกรรมด้วย
อันนี้ตั้งใจ
เพราะว่าจะได้กลับไปทำที่บ้าน
อ๋อตั้งใจมาเรียนเกษตรใช่ไหมคะ
ด้วยสองเรื่องเลยค่ะ
อ่า
คือจะเน้นเรื่องธรรมะด้วยแล้วก็กสิกรรมด้วย
ค่ะแล้วเอ่อข้างในเรารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะใจใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกนะคะหมายถึงว่าได้เรียนรู้ธรรมะด้วยแล้วก็ได้มาทำกสิกรรมแล้วก็แบบมีหมู่มิตร
อ่า
อะไรเงี้ยคือ เวลาทำงานกันทีมมาสามัคคีกันมันก็จะไวอะ
ค่ะ
เสร็จไวเสร็จไวมากใช่
เสร็จไว นะคะ ค่ะ
ถ้าเพราะถ้าเราเราก็เรียนรู้วิธีการของอาจารย์ไปแล้วก็ต้องไปทดลองทำเองที่บ้าน
อ่าเดี๋ยวจะเอากลับ
เอาไปใช้กับตัวเองได้เพราะว่าเราปลูกไว้กินเองได้ใช่ไหมคะมันก็ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะก็จะเอากลับไปทดลองใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ยินดี
หมู่
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
มิตรดีอะค่ะ เป็นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เกิดสิ่งดีงามเนี่ยปรากฏขึ้นได้นะคะ เป็นเป็นเป็นพลังรวม คือเราเห็นเพื่อน สมมุติว่าเรามีแรงทำงานหนึ่งหน่วย เพื่อนมีแรงทำงานหนึ่งหน่วย ถ้าแยกกันทำก็ได้หนึ่งต่อหนึ่ง แต่พอเพื่อน ต่างคนต่างมีหนึ่งหน่วย มารวมกันสิบคน พลังมันไม่ใช่สิบหน่วย
มันคูณ
นะคะมันจะทวีคูณนะคะ
อืม
ก็มาลองสัมผัสดูค่ะว่า จริงหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วมันคือพลังสันนิธานนั่นเอง พลังเหนี่ยวนำเหนี่ยวนำให้คนทำตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วก็เป็นพลังลดกิเลสด้วย เพราะพวกเราก็กินมังกินอาหารมังสวิรัตินะคะถือศีลห้าละอบายมุข
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มาทำสิ่งที่ดีงามอะค่ะ มันก็จะเกิดพลังรวมมากขึ้น แล้วก็อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของธรรมิกสูตรด้วยนะคะ ก็คือว่า ถ้าผู้นำมีศีล
อืมค่ะ
ผู้ตามก็จะมีศีล
ค่ะ
และผลจากการที่ผู้นำและผู้ตามมีศีล มันจะดึงสิ่งดีงามขึ้นมา ดึงความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ เพราะว่าบรรพชนที่นี่นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่า ถ้าปลูกอะไรที่ไหนที่ต้นใหญ่ๆ เอามาปลูกที่นี่มันจะเหลือจิ๋วๆ <laughs> เพราะว่าดินที่นี่เป็นดินเหนียวปนทรายปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นค่ะ
อ๋ออ๋อดินเหนียวบนทราย
อ่าแต่อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะ อ่าเปลี่ยนแปลงได้นะคะ โดยใช้หลักของในหลวง ในหลวงบอกว่าดินไม่ว่าจะเป็นดินอะไรก็ตาม มันไม่ดีแค่ไหนอย่างไรก็ตาม สามารถที่จะปรับปรุงได้ด้วย ปุ๋ยพืชสด
อืม
อาจารย์ก็ทำตามเลยนะคะ
ตามแนวทาง
ก็เลยได้ผลตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการทำกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยค่ะมองแล้ว เราได้อะไรตรงนี้บ้าง
กสิกรรมไร้สารพิษคือจริงๆแล้วเนี่ย ได้กับ เอาว่าได้กับส่วนบุคคลก็คือได้ความแข็งแรงเนาะได้กินอาหารที่ไม่มีพิษนะคะกับส่วนรวมก็คือว่ามันไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น
ค่ะ
อย่างเช่นพี่น้องที่ทำกสิกรรมอาจจะปลูกพืชผักผลไม้ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่สารเคมีนะคะจริงๆแล้วท่านกำลังเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น
อืม ใช
แล้วก็
่
กำลังวางยาเขา
ใช่
ฆ่าเขาฆ่าตายผ่อนส่งพูดง่ายๆทั้งตัวเองและผู้อื่นแต่เขาไม่รู้ตัวนะเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะมันก็ดีนี่มันทำให้พืชโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเอ่อล่าสุดเนี่ยทาง
ใช่ใช่
ทางองค์กรโลกเนี่ยเขาก็ระบุชัดแล้วนะคะว่า พืชผักผลไม้ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะมีสารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเราต้องกินวันละสามมื้อนะคะเท่ากับเรากินสารเคมี
ใช่
<laughs> กินยาฆ่าตัวตายทุกวันวันละสามมื้อ
ใช่
โอ้โหมันน่ากลัวมากเลยนะคะ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยหันมาทำกสิกรรมไร้สารพิษกันไม่ยากอย่างที่พิษนะคะก็มาเรียนรู้ตามที่อาจารย์หมอเขียวสอนอาจารย์หมอเขียวจะ ใช้หลักกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกที่ ประหยัดเรียบง่ายพึ่งตนได้นะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ราคาศูนย์บาท ก็เชิญชวนนะคะมาร่วมกัน สร้างสรรค์โลกนะคะให้สวยงามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ
เชิญธรรมค่ะ
มาจากจังหวัดไหนคะ
มาจากสมุทรปราการค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อมาค่ายพระไตรปิฎกเนี่ย ได้สภาวะธรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจที่ได้มาแล้วก็ จากที่แบบเคยจับ จับตะหลิว <laughs> จับกระทะก็มาจับจอบวันนี้ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าจะเป็นอาชีพที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่าอาจารย์สอนเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษซึ่งที่บ้านก็ไม่ได้มีสวนอะไรหรอกแค่ข้างๆบ้านที่เราสามารถที่จะใส่กระถางปลูกได้ไงเราก็นำตรงนี้ไปปรับเพื่อที่จะได้ปลูกตรงนี้ให้ให้ดีขึ้นจากเดิมคือก่อนหน้านี้ก็ทำบาลายบาลายคัลเจอร์นะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์สอนเรื่องเอ่อยาฆ่าหญ้าตามหมอเขียว
ค่ะ อืม อ่าค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เลยเอ่อได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ที่ที่บ้านได้แล้วก็
อ่าจะลองไปปรับใช้
ใช่แล้วก็บางคือจะมีกลุ่มที่ที่เขาเป็นเรื่องเกษตรแต่ว่าเป็นกลุ่มนอกพวทเราก็สามารถที่จะนำวิชาองค์ความรู้อันนี้ค่ะไปถ่ายทอดได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอ่อ มองเรื่องการทำกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ย มีประโยชน์ยังไงบ้างกับ ใจเราอืม
ตัวแอมเองใช่ไหมใจเราใช่ไหมใจเราเป็นสุขเพราะว่าได้ทำแล้วแบบมันเพลิดเพลินแล้วก็ได้เจอหมู่มิตรดีแล้วก็ท่านอาจารย์ด้วยค่ะแล้วอากาศที่นี่ก็ดี <laughs> ค่ะก็สุขมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ค่ายพระไตรปิฎกครั้งนี้เหรอคะมันดีมากเลยค่ะคืออันดับแรกคือพี่น้องขึ้นมาเยอะก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันดีตรงที่คือ เราปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นค่ายพระไตรปิฎกหรือแต่ละวันในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่มันจะมีภาษามากระทบอยู่เรื่อยนะคะอยู่ที่ว่าเราจะอ่านอาการทันหรือไม่ทันแล้วเราจะทำยังไงกับภาษาอันนั้นค่ะ
อืม
ซึ่งในค่ายพระไตรปิฎกเนี้ยก็มีภาษาซึ่ง ซึ่งมันกระแทกกระแทกไอ้ตัวที่มันนอนนิ่งอยู่ข้างในของเราอ่ะซึ่งมันเป็นตัวยึดของเรานั่นแหละค่ะมันเป็นยึดดีอะเนาะมันนัดอยู่ฐานตัดผักสดอ่ะมันก็อยากให้ให้พี่น้องได้ทานผักสดดีๆให้เพียงพออะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะมีตัวที่ว่าโอ้ขึ้นมาตั้งร้อยกว่าคนจะตัดพอไหมอะไรเงี้ยเออเราก็อยากจะให้พี่น้องทานให้พอทีนี้แต่ละคนก็ปรารถนาดีกันคนละมุมใช่ไหมก็จะมีเอ่อพี่น้องที่ว่าเอ้ยตัดผักยังไม่โตเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมตัดมาแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็มันก็มีอาการอ่านอาการว่ามันแปรบมันปลีกข้างในอะว่าเฮ้ยเราทำดีของเราแล้วนะอะไรเงี้ยหนาวก็หนาวนะตัดก็ไม่มีคนช่วยเหนื่อยก็เหนื่อยยังมาว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอ่านอาการถ้าเป็นสมัยก่อนอะเราจะ เอาไม่ลงแล้วเราก็จะแค้นเคืองเขาอย่างนั้นนะเนาะบางทีแบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะไม่คุยกับเขาอะไรเงี้ยโกรธเขาอย่างเงี้ยแต่อันนี้ดีมากตรงที่เอ่อในค่ายพระไตรปิฎกหรือว่าในชุมชนแพทย์วิถีธรรมในอโศกอะไรเงี้ยค่ะคือพ่อพ่อครูพ่อหลวงอาจารย์ก็พระพุทธเจ้าท่านก็นำพาให้เราเรียนรู้อริยสัจสี่ใช่ไหมคะก็คือพอมีภาษามากระทบอย่างเงี้ยเราก็อ่านอาการในใจเราเนาะว่าเรารู้สึกอย่างเงี้ยแล้วเป็นยังไงก็ปรากฏว่าเราก็ทุกข์อ่ะเราก็เห็นแล้วว่าทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเรายึดเนี่ยเรายึดว่าจะต้องให้เขาพูดให้ถูกใจเรายึดให้เขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีอัตตาคือกูถูกมึงผิดอะไรอย่างเงี้ยคือต้องคิดแบบเราถึงจะถูกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ทุกข์ค่ะนี่พอเรารู้ว่าเออทำอย่างนี้มันทุกข์เราจะทำทำไมใช่ไหมคือทุกคนก็ปรารถนาดีกันคนละมุมอย่างเงี้ยค่ะก็มามามาอยู่แบบนี้เพื่อที่จะมาฝึกฝนตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเออรู้สึกว่ามันเบาลงแล้วก็ก็ก็เลยรู้ว่าคือการที่มาเข้าค่ายพระไตรปิฎกค่ะการมาปฏิบัติธรรมแบบเนี้ยมันดีตรงที่คือเราสามารถมีความสุขจากตัวเราเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปแบบเฮ้ยเธอต้องเข้าใจเหมือนฉันนะเธอต้องคิดแบบฉันนะเธอต้องต้องไปเอากับเขาอะสมัยก่อนเราคิดว่าต้องไปเอากับเขาเราถึงจะมีความสุขอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่มันจบที่เราคือจบที่เราไม่เอา
อืม อืม ค่ะ ค่ะพอเข้าใจอริยสัจสี่นะ
<laughs> แล้วมันดีกว่า ใช่ใช่
มันก็เหมือนได้คัมภีร์มาเล่มหนึ่งเลยนะ
ใช่แล้วไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตานั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะสามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันเลยอยู่ที่ว่าเราเห็นอาการทุกข์ของเราไหมแล้วเราจัดการอาการทุกข์ของเราได้อย่างไรถ้าเรานำคำสอนของพระพุทธเจ้าของพ่อครูพ่อหลวงของอาจารย์หมอเขียวเนาะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเงี้ยแล้วก็จะพบกับความผาสุกอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกรู้สึกดีมากค่ะในค่ายพระไตรปิฎกตรงนี้รู้สึกว่าเออเราเราได้กำไรแล้วค่ะอย่างน้อยก็เออนิดนึงก็ยังดีค่ะก็ถือว่าเจริญขึ้นแล้วค่ะ
อืม ค่ะ กำไรแล้ว เออใช่เจริญในธรรมแล้วยินดีด้วยนะคะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
<laughs> ใช่ ยินดีค่ะ สาธุค่ะ